สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AutoNexus Reviews Welcome Back วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักและรีวิวรถยนต์รุ่นล่าสุดที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในปี 2026 ซึ่งก็คือ BMW Rayong Plant 2026 รถซีดานหรูที่ถูกประกอบและพัฒนาขึ้นในโรงงานระยองประเทศไทยเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมยานยนต์ในบ้านเราการเปิดตัวในครั้งนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างมาก เพราะนอกจากดีไซน์ใหม่ที่หรูหราเหนือระดับแล้ว ยังมาพร้อมเทคโนโลยีล่าสุดสมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจ และราคาที่จับต้องได้มากขึ้นสำหรับแฟน BMW ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อมองจากภายนอก BMW Rayong Plant 2026 แทบจะสะกดสายตาทุกคู่ได้ทันทีด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและหรูหราตามแบบฉบับ BMW กระจังหน้าคีนีเกลียขนาดใหญ่แบบใหม่ที่ถูกออกแบบให้มีเส้นสายคมชัดยิ่งขึ้นผสานเข้ากับไฟหน้าเลดดีไซน์บางเฉียบที่มีลายไฟ Daytime Running Light แบบ signature ทำให้รถดูดุดัน และสปอร์ตมากกว่าเดิมตัวถังภายนอกถูกออกแบบด้วยเส้นสายที่ไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังแสดงถึงความเป็นรถซีดานพรีเมียมที่ผสมผสานทั้งความสวยงามและหลักอากาศพลศาสตร์ได้อย่างลงตัว ด้านข้างตัวรถโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาดใหญ่แบบ multi-spoke เคลือบโครเมียม ซึ่งนอกจากจะเพิ่มความหรูหราแล้วยังช่วยเสริมบุคลิกให้ดูมั่นคงและสง่างามฝากระโปรงยาวรับกับเส้นคาดข้างที่คมชัดด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีเส้นแสงต่อเนื่องเน้นความโมเดิร์นและความกว้างของตัวรถอย่างชัดเจนกันชนท้ายออกแบบใหม่พร้อมท่อไอเสียโครเมียมคู่ดูสปอร์ตและพรีเมียมในเวลาเดียวกันเมื่อรวมกับสี Metallic Silver แบบ Full Shine ที่เปิดตัวในครั้งนี้ทำให้ตัวรถสะท้อนแสงและเงาออกมาอย่างมีมิติไม่ว่าจะมองจากมุมไหนก็ดูสง่างาม เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารภายในของ BMW Rayong Plant 2026 คืออีกหนึ่งจุดขายที่ทำให้ผู้ใช้ต้องประทับใจตั้งแต่การใช้วัสดุเกรดพรีเมียมทั้งหนังแท้คุณภาพสูงที่บุรอบห้องโดยสารแผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุอลูมิเนียมขัดเงาและลายไม้แท้ ที่ทำให้ห้องโดยสารดูหรูหราเหนือระดับแสงไฟ Ambient Light แบบปรับได้หลายเฉดสีช่วยสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายและหรูหราเหมือนนั่งอยู่ในเหล่าหรู เบาะนั่งคู่หน้ามีระบบปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและฟังก์ชันนวดเพื่อรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบายเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่พร้อมฟังก์ชันปรับเอนได้ และช่องแอร์แยกอิสระระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับ BMW iDrive เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและ Gesture Control ที่ล้ำสมัยรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบนำทางที่เชื่อมต่อข้อมูลจราจรแบบเรียลไทม์ จุดที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเหนือชั้นคือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบใหม่ที่จับกระชับมือพร้อม Paddle Shift ที่ช่วยเพิ่มความเร้าใจในการขับขี่หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลคอกพิทเต็มรูปแบบที่แสดงผลได้คมชัดสามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ และยังมี Head Up Display ที่ฉายข้อมูลสำคัญขึ้นบนกระจกบังลมหน้าทำให้ผู้ขับไม่ต้องละสายตาจากถนน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย BMW Rayong Plant 2026 อัดแน่นด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับเช่น Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Detection และระบบ Autonomous Emergency Braking ที่ช่วยป้องกันการชนนอกจากนี้ยังมีระบบจอดอัตโนมัติที่สามารถบังคับให้รถถอยเข้า ออกจากที่จอดได้เองเพียงกดปุ่ม หรือสั่งงานผ่านสมาร์ทโฟน ถือเป็นฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองใหญ่ ในส่วนของสมรรถนะ BMW Rayong Plant 2026 มีหลายตัวเลือกเครื่องยนต์ให้ลูกค้าได้เลือกตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.0 ลิตร 4 สูบที่ให้กำลังแรงม้าอย่างสมดุลสำหรับผู้ที่เน้นการใช้งานในชีวิตประจำวันไปจนถึงเครื่องยนต์ 6 สูบเรียงเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ที่ให้แรงม้ามากกว่า 300 แรงม้า และแรงบิดมหาศาลทำให้การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ 5-6 วินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังมีรุ่น Plug-in Hybrid ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้ทั้งพลังแรงและความประหยัดรองรับการชาร์จไฟบ้าน และสถานีชาร์จสาธารณะวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้กว่า 50 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการทั้งสมรรถนะ และความคุ้มค่าในการใช้พลังงาน ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมที่เฉียบคมพวงมาลัยไฟฟ้าแบบแปรผันตามความเร็วทำให้การเลี้ยวทั้งในเมืองและบนความเร็วสูงมีความมั่นใจยิ่งขึ้นระบบขับเคลื่อน xDrive หรือขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะของ BMW ทำงานได้อย่างแม่นยำช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ดีในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นถนนเปียก ลื่นหรือทางโค้งคดเคี้ยว เสียงเครื่องยนต์ถูกปรับแต่งให้เร้าใจโดยเฉพาะในโหมดสปอร์ตขณะที่โหมดคอมฟอร์ตก็ให้ความเงียบและนุ่มนวลเหมาะกับการเดินทางไกล BMW ยังใส่โหมด Eco Pro ที่ช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันสูงสุดทำให้รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งความสนุกและความคุ้มค่าในการใช้งาน สำหรับราคาจำหน่าย BMW Rayong Plant 2026 คาดว่าจะมีการตั้งราคาให้แข่งขันได้มากขึ้นในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนื่องจากเป็นรุ่นที่ประกอบในประเทศไทย โดยรุ่นเริ่มต้นจะอยู่ราวๆ 2.7 ล้านบาท ส่วนรุ่นเครื่องยนต์ 6 สูบหรือรุ่น Plug-in Hybrid จะมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 3.2 ถึง 3.8 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชั่นที่ลูกค้าเลือกหากเปรียบเทียบกับ BMW รุ่นที่นำเข้าจากยุโรปแล้ว ถือว่าคุ้มค่ามาก เพราะได้ทั้งสมรรถนะและความหรูหราในระดับเดียวกันแต่ราคาย่อมเยาวกว่า สรุปแล้ว BMW Rayong Plant 2026 คือการผสมผสานระหว่างความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจ โดยยังคงเอกลักษณ์ของ BMW ไว้อย่างครบถ้วนทั้งดีไซน์ที่ดุดัน ห้องโดยสารที่หรูหราฟังก์ชันล้ำๆและราคาที่คุ้มค่ากว่าเดิมทำให้เป็นหนึ่งในรถซีดานพรีเมียมที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบความเร็วความหรูหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ รถคันนี้ สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ให้ทั้งความภูมิฐานความทันสมัยและสมรรถนะที่ไม่เป็นรองใคร BMW Rayong Plant 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรีวิวนี้ หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AutoNexus Reviews Welcome Back เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณก่อนใครแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ